ออกมาประกาศจุดยืนชัดๆในเวยปัวนะครับ ถ้าให้แปลตรงตามตัวตามที่โพสต์เลยก็คือ ฉันสนับสนุนฝ้ายซินเจียง ฉันรักบ้านเกิด ที่นี่มีไร่ฝ้ายสวยงามและผู้คนที่น่ารัก สนับสนุนฝ้ายจากบ้านเกิด แฮชแท็กด้วยครับ ซินเจียงคือสถานที่ที่ดี ต้องบอกนี่เป็นท่าทีของนางเอกจีนคนดังเลยนะครับ อย่างตีรี่เลอปาที่คนไทยรู้จักกันดี จากผลงาน สาม ชาติ สามภพป่าท้อสิบลี้ ซึ่งเธอมีบ้านเกิดอยู่ที่ซินเจียงด้วยครับ หลังจากที่แบรนด์สันผ้าแบรนด์เสื้อผ้าสัญชาติสวีเดนอย่าง เอช แอนด์ เอ็ม นะครับเขาแสดงจุดยืนว่าไม่สนับสนุนฝ้ายที่มาจากเมืองซินเจียงของจีน เพราะมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนชาวอุยกูร์ครับ งานนี้ยังมีนางแบบคนดังอย่างวิกตอเรียซงครับที่คนไทยรู้จักดีจากบทบาท mentor รายการเรียลิตี้อย่างช่วง สองพันยี่สิบ ก็เป็นอีกคนที่แสดงจุดยืนสนับสนุนฝ้ายจากเมืองซินเจียงครับแล้วก็ประกาศว่าแบนสินค้าขอแบนสินค้าจาก เอช แอนด์ เอ็ม ครับซึ่งประเด็นที่ตอบโต้กันไปมานี้เกิดขึ้นนะครับเป็นผลหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาชาติตะวันตกรุมคว่ำบาตรจีนจากกรณีที่มองว่ามีการละเมิดกลุ่มชาติพันธุ์ในซินเจียงครับ ขณะที่ทางการจีนเองบอกว่านี่เป็นเรื่องภายในที่จัดการเองได้ และฝ้ายที่ผลิตจากเมืองซินเจียงยังเป็นตลาดใหญ่อันดับต้นๆของโลกด้วยครับ งานนี้มีคนดังชาวจีนนะครับขวัญใจคนไทยอีกหลายคนเลยที่ออกมาเคลื่อนไหวกับกรณีดังกล่าว โดยประกาศไม่ร่วมงานกับ เอช แอนด์ เอ็ม ครับแล้วก็อีกหลายแบรนด์ดังจากตะวันตก รวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ แบรนด์ครับแม้บางแบรนด์เขาจะออกมาประกาศแล้วเหมือนกันว่าไม่เคยมีการสั่งซื้อวัตถุดิบจากซินเจียงก็ตามครับอย่างเช่นหวังอี้ป๋อนักแสดงนำจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารคนนี้ขอยกเลิกงานพร้อมกับยอมยอมจ่ายชดเชยความเสียหายให้กับแบรนด์เองด้วยครับ แล้วก็ยังมีแจ็คสันหวังจากวงก็อตเซเว่นเติ้งหลุนนะครับนักแสดงนำจากยินหยางศึกมหาเวสถานพิภพรวมถึงจิงปอหรันไปจิ้งถิงหวงจือเทาแล้วก็แองเจล่าเบบี้ด้วยครับ ซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ทางการจีนก็เพิ่งออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ทำการละเมิดสิทธิมนุษยชนในซินเจียงครับซึ่งเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของชาวมุสลิมอุยกูร์แต่อย่างใดหลังจากประเทศตะวันตกประกาศมาตรการลงโทษทางเศรษฐกิจครับ แต่ดูเหมือนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้น่าจะกระทบกับหลายฝ่ายก็จริงครับแต่สุดท้ายผลดีกลับไปตกอยู่ที่แบรนด์สินค้าของจีนที่ชาวเน็ตออกมาประกาศว่าจะสนับสนุนแบรนด์ของชาติตัวเองครับอย่างลีนิงและก็แอนท่าแทนการซื้อสินค้าจากชาติตะวันตกครับ